อ้าวสวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะ วันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ฮ่าฮ่าวันนี้ก็มาแนะนำโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งชื่อ LINE MEETIG นะครับ LINE MEETIG เนี่ยก็คือศัพท์ของ Line นะครับ มันเป็นถือว่าเป็นสุดยอดของโปรแกรมเลยนะครับ โปรแกรมในการที่เราจะใช้ในการประชุมออนไลน์นะ เนื่องจากเหตุผลง่ายๆคร่าวๆก็คือมันฟรีนะครับ มันฟรีแล้วก็มันไม่มีรายเดือนนะ มันฟรีคือมันฟรีจริงๆอ่ะไม่มีรายเดือน แล้วก็มันเข้าพร้อมกันได้ถึง500เลยนะ อย่างโปรแกรมอื่นๆเนี่ยถ้าเราต้องการเข้าคนเยอะๆอย่าง Zoom หรืออย่างไรเงี้ยอาจจะต้องมีจ่ายเงินเพิ่ม แล้วก็ไม่มีการตัดสัญญาณเป็นรายชั่วโมงเหมือน Zoom หรือว่าGoogle Meet อะไรเงี้ยนะครับที่จะใช้ตัวฟรีแล้วทุกรายชั่วโมงเขาจะตัดรอบ แต่ว่า Line เนี่ยไม่มีปัญหานั้นนะครับ วันนี้ผมก็เลยมาแนะนำการใช้งาน แล้วก็จะใช้ยังไงแล้วสร้างยังไงนะครับกับ LINE MEETIG นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับนะจากโปรแกรมง่ายๆนะครับ ถ้าเราใช้คอมนะเริ่มต้นที่การใช้กับคอมก่อนนะครับนะการใช้กับคอมนะปั๊บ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 เอามีซ่อนอะไรก็ได้ใช้กับคอมนะครับ มีไลน์เนี่ยไลน์ธรรมดาเนี่ยนะครับ เข้าไปปั๊บพอเราเข้าไลน์มาแล้วเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเพิ่มการโฟกัสที่แม่นยำกับไลน์อีกนิดนึงนะครับ เพื่อเราจะได้เห็นกันได้อย่างชัดเจนขึ้นนะครับ พอเราเข้าไลน์มาแล้วเนี่ย เราจะเห็นว่าในไลน์เนี่ยทั้งหมดเนี่ยแต่หน้าแรกเราไปนะครับ หน้าแรกเราอะไรเนี่ย เรามาดูเครื่องมือตัวที่ชื่อว่าประชุมนะครับ ประชุมหรือ meeting นะ กดประชุมปั๊บเนี่ยนะครับ จะมีหน้าต่าง pop up โผล่ขึ้นมาอีกหนึ่งหน้าต่างนะครับ ก็คือหน้าต่างการประชุมนะ หน้าต่างการประชุม เราเลือกที่สร้างการประชุมนะครับเนี่ยพอสร้างการประชุมปุ๊บเนี่ยเราจะได้เนี่ยการประชุมของธินกรอย่างเงี้ยนะครับ ชื่อผมเองนะ เราก็แก้ชื่อไปได้นะใส่เป็นทดลองประชุมนะครับ ทดลองนะครับ เพื่อการสอนนะครับบันทึกไปนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะคัดลอกลิงก์เนี่ยคัดลอกลิงก์ตัวนี้นะครับ ไปวางในไลน์หรือในอุปกรณ์อื่นๆก็ได้เพื่อให้คนที่เขาเข้าประชุมกับเราอ่ะเขาเอาลิงก์เนี้ยมาเข้านะครับ ก็คือลิงก์ข้างบนเนี่ยลิงก์ธรรมดานี่เลยนะครับ สามารถเอามาเข้าประชุมได้นะ หรือว่าจะใช้การเชิญ การเชิญก็คือการกดเชิญนะครับ กดเชิญแล้วก็เราเชิญใครเข้า เราก็ติ๊ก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 ไปนะครับ คนพวกนี้ก็จะได้รับคำเชิญให้มาเข้าร่วมประชุมกับเรานะครับอ่ะ นะมีเท่านี้เองนะครับ ขั้นตอนการสร้าง การประชุมที่เกิดจากไลน์นะ ต่อไปเรามาดูการใช้งานกัน ใช้งานก็คือพอเราสร้างไว้แล้วเนี่ยสร้างทิ้งไว้ก็ได้นะ มันจะได้เป็นลิงก์เดิมง่ายๆ พอเราเริ่มประชุมปั๊บ เนี่ย เขาก็จะให้เรามาทดสอบกล้องนะครับ ไม่สามารถตัดกล้องนี้ได้เนื่องจาก อ๋อ อีกแล้วนะครับ ปัญหาเดิม กล้องผมอยู่ที่ล่างอวตาร <laughs> สักครู่สักครู่ ปิดอวตารก่อน นะ ปิดอวตารก่อนอ้าวปิด โอเค นะครับ ปิดอวตารไปแล้วนะครับ อุ้ย โอเคนะครับ เข้าเริ่มใหม่นะครับ เริ่มเข้าประชุมใหม่นี่ ก็กล้องมาแล้วนะครับ กล้องมาแล้ว นะ เรากดเข้าร่วมประชุมนะครับปั๊บ นะจะเห็นว่าตอนนี้มันมีผมอยู่คนเดียวนี่แหละ นะครับ อาจจะซูมเข้าไปเยอะไปหน่อยนะ เดี๋ยว กลับมาแบบปกติก็ได้นะครับ เอางี้แหละนะครับ เราจะได้เห็นว่ามัน ใหญ่ๆเนาะเห็นว่ามันใหญ่ๆ แล้วก็ได้รู้ว่าอะไรมันอยู่ยังไงนะครับ กรอบที่ให้มาในตอนต้นอ่ะมันจะไม่เต็มจอของคอมนะเนี่ยลองย่อให้ดู มันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ แต่เราก็กดขยายอะไรได้ปกตินะครับ ก็ มาดูในฟังก์ชันการใช้งานนะครับ ฟังก์ชันเหมือนโปรแกรมประชุมทั่วไปเลยนะ ประชุมทั่วไปเกือบจะ ประชุมแบบปกติทุกเรื่องนะครับ ก็มีเอฟเฟกต์ต่างๆ อันนี้เป็นการแต่งรูปของ LINE ซึ่งทำได้อยู่แล้วนะครับ อันนี้ง่ายนะ นะครับ สติกเกอร์อะไรก็ส่งแบบปกตินะ ครับ อ่ะ ไฮไลท์ก็คือไมโครโฟน เนี่ยก็ set up ได้เหมือนที่ผมส่ง สอนซูมไปครั้งที่แล้วก็คือ เราเลือกไมค์ได้นะจะใช้เป็นไมค์ตัวไหนอย่างไรเนี่ยเหมือนซูมเลยนะครับ เลือกได้หมดเลยนะ เลือกได้หมดเลยนะครับ speaker อะไรเงี้ยนะครับ ตั้งค่าการโทรก็คือ โหมดเดียวกับตั้งค่าการโทรของ เนี่ยเปิดการติดเสียงรบกวนก็ดีเหมือนกันเนี่ยตั้งค่าการโทรก็คือเนี่ยตั้งค่าเหมือนของ คือเหมือนของไลน์อ่ะนะครับเนี่ยนะตั้งค่าการโทรก็จะเหมือนไลน์นะครับ เนี่ยเหมือนไลน์เลยนะครับ ตั้งค่าไมค์ตั้งค่าการปรับเสียงอัตโนมัติอะไรพวกนี้นะครับ เหมือนไลน์เป๊ะ นะครับ การเปิดกล้องปิดกล้องก็ปกตินะ เปิดปิดเนี่ยเหมือนของซูมนะครับ เหมือนของซูม นะเนี่ยเลือกกล้องได้นะครับ ไฮไลท์เขาอยู่ตรงนี้ เขาอยู่ตรงการแชร์หน้าจอเนี่ย นะครับการแชร์หน้าจอเนี่ยเขาจะมีให้เลือกแชร์2ส่วน นะเดี๋ยวขยายดีกว่าขยายอย่างนี้ไม่เห็นอย่างนี้ไม่เห็น การแชร์หน้าจอนะครับ ก็จะมีแชร์ YouTube กับแชร์หน้าจอของคุณนะ กดแชร์ YouTube ก่อนแชร์ YouTube เนี่ยหลักการก็คืออย่างนี้ คือว่าโปรแกรมเขาเนี่ย แชร์ YouTube ก็คือเขาจะให้เราเอาลิงก์ YouTube อะมาวางนะครับเพื่อให้เราแชร์อย่างเช่น เปิด YouTube เปิด YouTube นะครับ เปิด YouTube สักเรื่องหนึ่ง นะ เอาเนี่ยรถยนต์อีซูซุนี้ก็ได้นะครับ
ทำไมฮอนด้า
เราก็สามารถที่จะ Copy Link จากบนนี้นะครับจากบนนี้ นะหรือว่าใช้การแชร์ก็ได้แชร์แล้วก็คัดลอกลิงก์ไปนะครับ พอปิดปั๊บเนี่ย เรามันจะเห็นว่าในไลน์อ่ะมันจะมาวางให้เลยนะครับมาวางให้ในกรอบนี้เลย นะ เนี่ยในไลน์อ่ะ ในไลน์มันจะมาวางให้เลยนะครับเนี่ย YouTube Link นะ เราดูตัวอย่างได้นะครับ เนี่ยตัวอย่างก็เว็บ Isuzu เมื่อกี้ พอเราเปิดวิดีโอแชร์ปั๊บเนี่ย มันจะแชร์อย่างนี้เลยนะครับก็คือ
ทำไมฮอนด้าถึงไม่ผลิตรถกระบะ
จอ ของผู้ใช้ปลายทางอ่ะก็จะเห็นด้านนี้ เหมือนกับเรานะครับเหมือนกับเราเดี๋ยว
และอีซูซุ
ปิดเสียงแล้วกันนะครับเหมือนกับเราเลยแล้วคนประชุมกับเราก็จะเรียงอยู่แนวนี้นะครับ ผม ไม่มีใครเข้ามากับผมอะนะ มีพอมีคลิปเก่าๆอยู่ นะครับก็คือมันจะมาเรียงอยู่แนวนี้นะขอให้เข้าใจก็คือมันจะมาเรียงอยู่แนวนี้เลย นะครับแล้วเราก็แชร์ได้ละเขาก็เห็นเหมือนเรา นะในการปรับเสียงปรับอิสระอะไรพวกนี้
สักนิดสำหรับเป้า
มันอิสระที่ฝั่งเขาเลยนะปรับได้อันนี้
อีซูซุแรกเริ่มเดิมทีมี
นะครับ อ่ะ หยุดการแชร์ก่อนเนาะหยุดแชร์ นะครับ ต่อไปการแชร์หน้าจอนะการแชร์หน้าจอนะครับ เลือกแชร์หน้าจอก็แชร์หน้าจอของคุณ นะเห็นไหม มันจะเหมือนกับซูมเลย นะครับก็คือเราเลือกที่จะแชร์อะไร นะครับเนี่ยแชร์จอเดสก์ท็อป2เดสก์ท็อป1อะไรอย่างนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมแชร์ PowerPoint แล้วกันเนาะเพราะพวกเราใช้บ่อย จะได้รู้ว่ามันทำยังไงนะครับ แชร์ PowerPoint แล้วกัน อ่ะ เปิด PowerPoint นะครับ delete 5นะ สไลด์ใหม่เลข6นะครับ โอเค เราแชร์ PowerPoint เนี่ยตอนนี้ผมเปิด PowerPoint ไว้แล้วนะครับนี่ตัวนี้ นะโอเคนะเปิด PowerPoint ไว้แล้วนะครับ เวลาเรากดแชร์ PowerPoint เนี่ยมันมีข้อเสียอยู่เล็กน้อยก็คือ อย่างนี้เนี่ย แล้วกดแชร์ PowerPoint นะPowerPoint ย่อสเกลมานิดนึงนะครับ เลือกแชร์หน้าจอนะ แชร์หน้าจอของคุณเนี่ยเลือก PowerPoint ปั๊บ แชร์ เราเห็นที่ระบบเขาแชร์ไหม เราไม่เห็น ถูกปะ เราเห็นแต่กรอบเขียวๆเนี่ยกรอบเขียวๆเนี่ยคือบริเวณที่เขาแชร์ กับตัวของเราแค่นี้เนี่ยตัวของเราน้อยๆเนี่ย นะครับ เนี่ยเวลาแชร์หน้าจอเขาก็จะแชร์ทั้งจอของเรา นะครับ การจะดูคนฝั่งนู้นอะไรพวกนี้มันก็จะวุ่นวายนิดนึงนะครับแต่ก็พอที่จะดึงออกมาดูได้นะดึงมุมเนี่ย นะครับเห็นเลยว่าใครอยู่กับเราบ้างนะลักษณะคล้ายๆซูมนะครับ ก็คือดึงดูได้นะดึงดูได้นะ เนี่ยมีกี่คนอยู่กับเราเนี่ยดึงดูได้มันก็จะขึ้นคนต่อๆไปมากับเรานะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือพอเราแชร์หน้าจอเนี่ยสังเกตขอบสีเขียวนะครับ สังเกตขอบสีเขียวนะครับ มันแชร์ตัว PowerPoint พอเราต้องการให้มันเต็มจอ เนี่ย มันไม่ได้แชร์ตัวเต็มจอนะครับ นะมันไม่ได้แชร์ตัวเต็มจอนะ มันยังคงแชร์อยู่ที่ตัวนี้เนี่ยเห็นกรอบเขียวไหม เนี่ย นะ มันยังคงแชร์อยู่ที่ตัวนี้ ซึ่ง อันเนี้ยเป็น เรื่องเดียวกันกับที่ ซูมเป็นนะครับที่ซูมเป็นนะเราก็ต้องหยุดแชร์ไปก่อนนะครับ นะ เรามาดูวิธีการแชร์ให้มันเต็มแล้วก็กดสไลด์เลื่อนได้นะครับก็คือกดแชร์หน้าจอเลื่อนหน้าจอของคุณนะครับ แล้วก็เลือก อยู่ไหนแล้ว นี่ เราเลือกแชร์ตัวของจอเดสก์ท็อปไปเลย นะครับ เลือกแชร์ตัวของจอเดสก์ท็อปไปเลยนะครับให้มาแชร์ทั้งจอไปเลย นะเนี่ยแชร์ไปเลยปั๊บ นะครับ เอานี้เดสก์ท็อป2จอนุ่น แชร์อยู่แชร์อยู่แชร์ โอเค แชร์หน้าจอของคุณ แชร์นี้ เนี่ยนะครับ วุ่นวายนิดนึงนะเดี๋ยว มันไม่ นั่นมันไม่ได้เปิดไว้ให้มันดี นะครับ อ่ะ PowerPoint นะเปิด PowerPoint ให้ใหญ่เลยแล้วก็มาแชร์นะครับแล้วก็มาเลือกแชร์ นะแชร์หน้าจอของคุณนะ เลือกอันที่มันเต็มที่เราเห็นว่ามันเต็มแล้วนะครับ เนี่ย เราก็จะได้ หน้าจอที่มันเต็มออกมานะครับ เนี่ยหน้าจอที่มันเต็มออกมานะ ไปแชร์ขึ้นจอหนึ่งตลอดเลย โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมทำให้เห็นให้พวกเราเห็นชัดขึ้นดีกว่า เนาะเดี๋ยวจอ PowerPoint มันไม่เคลียร์นิดนึงนะให้เคลียร์ก่อน นะครับ ก็คือ มันใช้การแชร์เดสก์ท็อปเป็นหลัก มันใช้การแชร์เดสก์ท็อปเป็นหลัก นะ อย่างเช่นจอ PowerPoint เราอยู่จอนี้หรือว่าอยู่จอนู้นเนี่ยเราก็แชร์หน้าจอนะแชร์หน้าจอมันจะมีแชร์โปรแกรมกับแชร์ หน้าจอเดสก์ท็อปนะครับเราเลือกแชร์หน้าจอเดสก์ท็อปไปเลยเนาะ เนี่ย นะครับ มันก็แชร์จอนี้ให้เรามานะ ประมาณนี้นะครับ หลักๆก็ เอาเป็นว่าบอกได้เลยว่าก็มีเท่านี้แหละนะครับคือ ผมว่ามันทำมาดีนะดีมาก นะครับตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นทิ้งเยอะมากนะ ตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นทิ้งเยอะมากนะครับ ผมแชร์หน้าจอหนึ่งแล้วกันเนาะเพื่อความง่ายนะแชร์หน้าจอของคุณ แชร์หน้าจอเดสก์ท็อปหนึ่งเนี้ยปั้ง นะ เราจะเห็นว่าตอนนี้ เดสก์ท็อปหนึ่งเนี่ยมันเป็น OBS แป๊บหนึ่งนะครับ นี่พวกเราไม่เห็นเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ Display Capture ย้ายเป็นจอหนึ่งนะโอเค เนี่ย นะครับ จอหนึ่งนะผมแชร์จอหนึ่งอยู่ นะครับ แชร์ปั๊บเนี่ย เราก็สามารถที่จะใช้ PowerPoint ได้ปกติเลยนะครับ นะ มันเป็นการแชร์หน้าจอเห็นไหม มันจะขึ้นทั้งหมดทุกอย่างแต่ว่าอย่าลืมให้การนำเสนอสไลด์เนี่ย ให้หน้าจออยู่ที่หน้าจอหลักนะครับหน้าจอหลักก็คือหน้าจอที่เรา ทำ PowerPoint อยู่นี่แหละนะครับเวลากดเต็มหน้าจอเนี่ยมันก็จะไม่มีผลอะไรนะครับในการแชร์ก็จะยัง อยู่เหมือนเดิมนะโอ้โหโลโก้บังโลโก้บัง โลโก้บังโลโก้ย้ายหน่อย โลโก้บังนะครับ มันก็จะยังอยู่เหมือนเดิม เลยนะแล้วเรากดสไลด์แบบปกติมากนะแล้วเรากดแบบกดผ่านในตัวแชร์ไปได้เลยนะครับ เนี่ยนะครับฟังก์ชันปากกาที่ใช้เขียนหน้าจอเนี่ยก็ใช้ได้นะครับในการเน้นการสอนเนี่ย ผมว่าดีนะปัญหาเดียวก็คือมันเป็นไลน์แค่นั้นเองนะครับมันเป็นการใช้ส่วนตัว ระบบล็อกอินระบบอะไรที่มันอาจจะไม่อ่อนตัวบ้างเพราะว่าเป็นไลน์นะ การตั้งค่าไมค์เราสั่งปิดไมค์ของคนอื่นเขาไม่ได้นะครับไลน์เนี่ยนะ เป็นปลายทางปิดเองนะครับเราไปปิดปลายทางไม่ได้ก็ข้อเสียข้อเดียว นะของมันนะครับ พยายามจะใช้ไอ้ ตัวนั้นมา 2-3 ครั้งละนะครับ ไม่ได้ผลนะ สิ้นสุดการนำเสนอ นะครับ ไม่บันทึก อ้าวกลับมาจอนี้กัน จอ2 OBS หนีไป เอานะครับก็ ประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะ ประมาณนี้สำหรับไลน์นะ เนี่ยไลน์เนี่ยเปลี่ยนเนี่ยมุมมองได้ ก็สุดท้ายแล้วนะครับก็ขอบคุณมากนะที่รับฟังกันมาจนจบอาจจะนานนิดนึงช่วงกลางยืดนิดนึงนะครับพอดีไม่ได้ซ้อมก่อน นะครับก็ขออภัยด้วยนะครับก็ขอบคุณมากครับ